แล้วสรพงษ์
อ่าเมื่อกี้ไปเจอคราวนี้เจอพี่ไทยไงพี่ไทย
ซี เอสพี บริ บริษัท ซี เอส พี เนี่ยเราเกิดจากนั่นเลย
อ่า
เป็นนายแบบถ่ายโฆษณานะจัดหาตัวประกอบเนี่ยเราผ่านมาหมดแล้ว
จากจากตัวประกอบตัวเล็กๆจนวันหนึ่งมีโอกาส
ตัวเล็กๆวัน วันหนึ่งได้เล่นหนังกับกับพี่เอกเรื่องแรกเลยโอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่หลังสรพงษ์ชาตรี
ตื่นเต้นนะ
กับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์จริงๆ
มันตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมาก
มันตื่นเต้นมากครับรู้สึกว่าตอนนั้นคืนนั้นไปตั้งแต่ วันนั้นไปตั้งแต่แปดโมงเช้าเลิกสามทุ่มได้ค่าตัวหนึ่งร้อยบาท
<laughs> ไปยืนอย่างเดียว
ไปยืนอยู่หลังสรพงษ์เดี๋ยวผมจะให้ดู
มีรูปด้วยเหรอเอ้
นี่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 ดูสมัยสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ย
นี่จารุณี นี่สรพงษ์ชาตรีนี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
เอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
เรื่อง เรื่องนิดนะเรื่องนิดนะ
น่ารักน่ารัก
เรื่องนิดเนี่ยดูดิเนี่ย ได้ร้อยบาทค่าแท็กซี่ก็ไปเจ็ดสิบบาทแล้ว
ตั้งตั้งชื่ออีกตั้งชื่อ
อะไรนะ
จากจากไทยมาเป็นเอกพันธ์เนี่ยเออฮะเออ
คือคือเมื่อก่อนเนี่ย <coughs> อยู่กับพี่เอกเขาชื่อไทย ก็ชื่อจริงอ่ะชื่อจริงนามสกุลจริงเวลารับสตังค์ก็ได้เอาบัตรประชาชนใช่ไหม
อืม เออ
ไปก็คือชื่อไทยแต่ทีนี้เราก็อยู่กับพี่เอกมาสักระยะหนึ่ง
ตอนนั้นท็อปเป็นพระเอกแล้ว
ยังยังยัง
เอายังเหรอ
ท็อปยังผมมาเข้ามาก่อนเพราะท็อปตอนนั้นท็อปเขาเรียนรอดอ
อ๋อ
เขาตัดผมสั้นเขาไม่กล้าเขาเห็นผมยาวไงเขาไม่กล้าไม่กล้าแบบโอ้ยเขา
<laughs>
ผมก็อยู่กับพี่เอก
อืม
ซี เอส พี มาตอนนั้นมีผมมีเบิร์ด มีพี่ท็อป
เบิร์ดที่เบิร์ดไอ
เบิร์ดธงชัย
อ๋ออ๋อพี่เบิร์ดเหรอ
เอ้ยพี่เบิร์ดด้วยหรือเปล่าวะ
อ๋อ
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดด้วยหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
จำไม่ได้ว่าเบิร์ดด้วยหรือเปล่านะมีผมมีท็อปมีเบิ้มวีรยุทธ์
อืม
มีตั้มพร้อมพงษ์เสด็จพี่
อ๋อ
อ่าแล้วก็มีเอกพงษ์เอกอะไรตั้งแต่ตั้งแต่ ก็อยู่ในนั้นพอดี พอมาถึงปุ๊บไอ้ดวงผมเนี่ยมันจะมันจะเข้าไปละครดวงบินเขาจะเข้าไปในหนัง
อืมไปหนังอ่า
คืออย่างนี้ อาน้อยศรีบุญเรือง
อ่า
คุณพันคำเนี่ยเขาเอาละครเรื่องหนึ่งเรื่อง กาแกมหง
ก็ก็อ่า
ไปถ่ายที่อเมริกา ก็เอาคุณ สามีคุณพุ่มพวงไกรสอนแสงอนันต์
ไกรสอนอย่างนั้นอ่า
เป็นพระเอก ไกรสอนเป็นพระเอก คู่กับ ตองสาวิตรีกับหทัยหทัยรัตน์อมตะวนิช
อ่า น้องดาอ่า
แล้วเป็นคุณภัทราทิวานนท์
อ่ากิ่ง
อ่าไปที่อเมริกาไปที่อเมริกา
<laughs> อ่ะแต่เอ๊ะคนนี้ชื่อที่คุ้นคุ้น
ไปที่อเมริกา อันนี้ก็ถ่ายไปถ่าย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 เสร็จปุ๊บ เขามีเรื่องมีราวกันระหว่างคุณไกรสอนแสงอนัยกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ ทะเลาะกันอย่างหนักเลย คุณพุ่มพวงก็ต้องร้องเพลงต่อที่อเมริกา
อืม
คุณไกรสอนรู้สึกว่าหนีกลับ
หนังยังถ่ายไม่เสร็จ
ยังถ่ายไม่เสร็จหนีกลับกรุงเทพเลย อาน้อยก็อ้าวชิบหายแล้วกูยังถ่ายอยู่ ทำไงก็มาปรึกษากัน ก็โละใหม่ ถ่ายไปแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
โละหาพระเอกใหม่เลยเปลี่ยนตัวคุณ ไกรสอน ไปไปมานี่ผมไปไปโฆษณา double double effect double action ที่กินน้ำยาบ้วนปากเต้นดื้อๆนี่อาน้อยเขาก็
อ่า
คือคือก็จะมองหาในทีวีนะว่าใครที่จะเออแบบนี้เขา
สมัยนั้นเออใช่ใช่
เขาเห็นเขาเห็นผม กำลังโฆษณาอยู่เอ้ยคนนี้ใครวะ เอ้ยคนนี้เออเออไม่ให้ไม่ใช้ได้เอ้ยผมไม่ยาวแบบว่าวัยรุ่นอ่ะเอ้ยเอานี้ลองผมเรียกว่าใครมันสังกัดไหนอะไรไง ก็ติดต่อไปเจอหมังก็มาเจอคุณอ่าป๋าสมนึกเอี่ยวเจริญเป็นผู้จัดการสรพงษ์ชาตรีสมัยก่อน
อ่า
อ๋อเด็กอยู่ในสังกัดผมเอ้ยเอามาดูหน่อยได้ไหม
เอาเว้ย
เออเอามาดูอ่าอุ้ยตื่นเต้นมากจะได้เจอจารุณีได้เจอ นางเอกเลยโอ้โห ก็ไปที่บ้านอาน้อย ผมก็ไปบ้านอาน้อยเป็นตัวเล็กๆคนหนึ่งเลยคือรู้ว่าเราไม่ได้แบบว่า เราเคยเห็นดูจารุณีดู
สมัยนั้นคำว่าดารามันยิ่งใหญ่ไงสมัยนั้นนะยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่มาก เราก็ไปยืนอาน้อยเขาก็เหมือนกับว่ามาเขาก็เออก็หน่วยก้านก็ใช้ได้นี่ไหนดูพูดดิเราก็พูดพูดตอนนั้นมันเสียงเล็กอ่ะ นึกออกปะ
เออ
ทำไมเสียงมันเล็กมากมันแบบเหมือนผู้หญิงอ่ะ เขาบอกเฮ้ยทำไมวะหาเอ้ยหน้าตาก็ดีเหยทำไมเสียงมันเล็กไปหัดพูดให้มันเสียงใหญ่ๆหน่อยได้ไหม
ขอบพระคุณสื่อมวลชนเนื่องจาก
เขาก็บอก อาน้อยอาน้อยเขาบอกพี่พี่พี่นึก
จะมีพิธี ที่เป็นเกียรติยศปรากฏในพระมหากรุณาธิคุณเพราะฉะนั้นก็
เขาก็ให้เราไปแหกปากในโอ่งเอ อ โอ้ทุกวันนี่
ขอประทานอนุญาตนะครับ
แล้วก็มานัดมาใหม่
ทุกคนมาด้วยความรัก
พอนัดมาใหม่ปุ๊บเจอภัทรา
ความรักนี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
เจอจารุณีเจอเยอะมากเลยในนั้นมีเจอฟุตตี้ด้วย
เขาจึงรู้กันทั่วโลก
อืม
ชมพูฟุต
ว่า
โอ้
ตี้ด้วย
สิบสี่กุมภา
ตอนนั้นเขาคู่กับใครวะชมพูฟุตตี้กับ
คือวันวาเลนไทน์
อยู่ใน อาร์ เอส อ่ะอีกคนเนี่ย
ดังนั้นความรัก
ปิงปิง
ปิ้ง
อยู่ตรง
ฟุตตี้
อ่า
ไหน
ชมพูฟุตตี้คู่กันสองคนเพราะเขาจะมาเล่นละครเรื่องนี้ไง
ก็ทำให้สดชื่น
เราก็ไป
ดังนั้นในฐานะสรพงษ์ชาตรีพระเอก
ไปก็ ไปสัมพงสัมภาษณ์ อาน้อยเขาก็บอกตกลงเอาอันเนี้ยอ่ะเอาไอ้ไทยเนี่ย
ตลอด เป็นบุคคลที่น่ารัก
เป็นพระเอก
สรพงษ์ไม่ใช่
เปลี่ยนจาก
เดี๋ยวนะเรา
หน้าเดียวนะ
ไกรสอน
เราไปข้างนอกเนี่ยอ่าไปต่อข้างนอก
นอกจากน่ารักแล้ว
ปึ๊บเราก็เอาไอ้นี่อะไรวะอ่ะ
ฮะ อ่าตกลงฉันปั้นเธอ
โอ้โห
ฉันปั้นเธอแต่มีข้อแม้นะเล่นกับฉันละครเนี่ย
เฮ้ย
เล่นที่อื่นไม่ได้แล้วนะ
เอามาอยู่สังกัดไปเลย
อ่าอยู่ในสังกัดศรีบุญเรืองแล้วก็เอาดิ
เอาไหม เอาไหม
โอ้โอกาสขนาดนี้แล้ว แล้วค่ายนี่มีแต่นักนางเอกดังๆทั้งนั้นเลย
อืม
โอ้โหเราก็
มันหนังแต่เรื่องดีหมดดีมาก
ตื่นเต้นมาก แล้วมันโชคดีอย่างหนึ่งคือเรื่องแรกเลยเนี่ยจากอเมริกาที่ก็ต้องไปถ่ายอเมริกาเขาเปลี่ยนใหม่ไปเป็น ประเทศเวียนนาออสเตรีย
โอ้โห
กรุงเวียนนาโอ้โห
ได้ไปเมืองนอกด้วย
ครั้งแรกในชีวิต ไปอยู่เวียนนาประมาณเกือบเดือนเพื่อถ่ายหนังเรื่องนี้เอ้ยแต่ละครเรื่องนี้
ขึ้นเครื่องบินวันแรกครั้งแรกเป็นไงโอ้โห
ครั้งแรกเลยแล้วแบบโอ้โห คือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเหมาะสมมันมาถูกที่ถูกเวลาพอดี
ชีวิต เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเลยนะ
ถูกต้องถูกต้องครับมันมาถูกที่ถูกเวลา
แล้วชื่อดิชื่อชื่อ
พอ ชื่อแล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าชื่อไทย
ท็อปท็อปมันแบบ เอ้ยไทยมัน
ขอแนะนำดาวรุ่งดวงใหม่ไทยบรรลือฤทธิ์
ไทย
<laughs> มันยังไงว่าไทย ทีนี้อาน้อยก็โทรมาหาป่านึกถามเอกสรพงษ์ดิถ้าเกิดจะเอามาปั้นเนี่ยเปลี่ยนชื่อได้ไหม
อืม
เอกว่าแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยพอดีอาอาพร้อมเนี่ยเป็นสาสามีของอาน้อยเขาก็บอกว่าเอ้ยก็ให้เกียรติเอกเขาหน่อย
อ
เอกสรพงษ์หน่อยก็เอามาเข้าตัวหนึ่งแล้วเอามาตัวหนึ่ง
ืม
อาน้อยก็บอกว่าเออเอกสรพงษ์เอกเอาเอกมาข้างหน้า เอกอะไรดีวะก็บอก พันคำศรีบุญเรืองพร้อมสินศรีบุญเรืองเอาตัวไหนดีพัน อะไร ก็เอกพันธ์ไงพันกับพี่พี่พร้อมนั่นแหละ พันคำมา เอาเอาหน้าเอาพี่เอกเอาเอกมาตัวหนึ่งเอาพันมาตัวหนึ่งก็ผสมประสานกันเป็นเอกพันธ์ตั้งแต่วันนั้นมา เอกพันธ์บรรลือตอนนั้นก็รู้สึกว่าถามว่าชอบไหมไม่ชอบอ่ะมันชื่อมันแบบ <laughs> เอกพันธ์ คือแบบ
อุตส่าห์อุตส่าห์ไทยไทยอยู่เออ
เออคืออยากจะให้แบบไททูนฮะทูนฮิรันซับนะยังจะ
เออเออ
เลยเราบอกเอานี่แหละสองพยางค์เนี่ยพยางค์เดียว เขาบอกว่าไม่ดังพยางค์เดียวไม่ดัง เราก็อ่านแล้วแต่ผู้ใหญ่เขาก็เป็นเอกพันธ์ไปก็เลยจากนั้นมันก็เอกพันธ์
แต่แล้วขึ้นแท่นพระเอกเบอร์นี้
แล้วก็อยู่กับอาน้อยเนี่ยเล่นอาน้อยมาประมาณสักสิบกว่าเรื่องสิบกว่าเรื่องก็เป็นพระเอกหมดเลยเป็นพระเอกนู่นนู่นนี่นี่
เต็มตัวแล้ว พี่เอกเรียกมาสอนไหมเรียกมาพี่เอกเรียกเรียกมาเตือนเรียกมาเรียกมาสอนอะไรไหม
พี่ ฮะ พี่เอกเนี่ย เขาไม่ได้มาสอนเรื่อง action หรือ acting อะไรต่างๆเขาจะสอนเรื่องคุณธรรม
อืม
สอนเรื่องความเมตตาสอนเรื่องพุทธศาสนาอย่างเดียว
อืม
ขับรถให้แกนั่งอ่ะไปเข้าไปในถ่ายละครละครเล่นหนังเล่นหนัง ก็จะสอนอย่างนี้อย่างเดียวเลยธรรมะธรรมโม เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมมาก คือจะสอนเรื่องจิตใจ
อืม
ไอ้ความรู้ครูพักรักจำนักแสดงหรือให้จำเอา
อืม
ให้จำเอาเขาสอนไม่ได้ของพวกนี้มันอยู่ที่มันอยู่ที่เราที่จะกลั่นออกมา นึกออกป่ะ คุณใครเป็นไอดอลคุณคุณดูคุณรู้
อืม
คุณเอาไอดอลเขา แล้วคุณก็ดูว่าเขา แสดงยังไงอะไรยังไงอย่างอ่าเรามีสรพงษ์เป็นไอดอลเราเราก็จะเล่นชีวิตเราจะเล่นบู๊ก็ได้เราจะเล่นพี่เอกเขาเล่นได้บททุกบทบาทอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นดราม่า comedy action
ได้หมดอ่ะ
ได้หมดพี่เอกได้หมดพี่เอกสรพงษ์นี้ได้หมดเป็นคนอัจฉริยะมากแล้วผมก็ภูมิใจแล้วผมก็ภูมิใจมากที่
อืม
ได้เกิดจาก ซี เอส พี C เนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวไหนแต่ S เนี่ยคือสรพงษ์ P ก็คือคุณพิมพ์ เนี่ยผมรู้จากสองอีกอีกคนแรกเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครเนี่ยผมเกิดจากตรงนี้แล้วบินบรรลือฤทธิ์
อืม
ก็พี่คมเขาอยากจะปั้นพระเอกขึ้นมา เขาก็ โทรมาหาป่านึกนี่แหละบอกเฮ้ยมีอะไรมามา เพราะป่านั้นเขากำลังป่านึกตอนนั้นเขากำลังปั้น ปั้นดารงดาราขึ้นมาเป็นนายบ่งนายแบบอะไรเยอะมากมายวิลลี่ออร์แกน
เออ
อันนี้ก็เกิดจากจากจากเขานะเกิดอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะทีนี้เขาบอกเอ้ยมีพระเอกอยู่สองคน
อ่า นี
มีพระเอกส่องคนเป็นฝาแฝดนะ
นี่
พี่ก็บอกเฮ้ยมามามา โอ้โหไปคัดตัวกันนู่นดอยตุง ไอ้จริงแล้วผมแล้วไม่อยากไปจริงๆผมไม่อยากไปเลยนะเพราะว่าหนึ่ง ผมไม่ค่อยชอบเล่นหนังบู๊อ่ะเพราะคมอัครเดชเขาหนังบู๊ไง
อืม
ป่ะเขาก็เรียกมาสองคนอ่ะมาให้พี่ก้อนคุณทองก้อนศรีทับทิมมาดูคิวบู๊มาสอนด้วยสองคนนี้เตะต่อยเป็นยังไงอะไรยังไงผมก็แกล้งเล่นไป
แต่เรามีพื้นฐานอยู่แล้วแหละเนี่ย
ทำไป ทำแบบทำได้แต่แต๋วออกออกผู้หญิงมา บอกกูไม่เอาอ่ะกูไม่ชอบ ทำอะไรก็แบบอ้าวเจ้าอ้าว บินไปเล่เขาเข้มเขา พี่คมก็เข้าตาครับเอ้ยกูเอาคนนี้เอาไอ้เนี่ยใครวะไอ้ท็อปเออมาปั้นก็โทรโทรหาพี่คม พี่คมเขาก็โอเคพี่คมเขาก็โอเค ให้เลย พี่พี่พี่สรพงษ์พี่เอกก็ให้ให้มาสรพงษ์ยกผมให้กับอาน้อย
อืม
ยกท็อปให้กับพี่พี่พี่คมก็แยกกันเลยระหว่างทีวีกับหนังต่างกันโดยสิ้นเชิง ประมาณนี้
อ่ะสุดท้ายนี้ อยากบอกพี่เอ๋ว่าไงตอนนี้
คือ ขอให้พี่เอกนะครับนอนหลับ นอนหลับอย่างสบายไม่ต้องกังวลใดๆเลยนะครับเพราะว่า ผมชื่นใจนะชื่นใจ ไม่ว่าจะเป็นลูกภรรยาเพื่อนฝูงต่างๆที่อยู่ในวงการเนี่ยรักพี่เอกกันทุกคน และพี่เอกเนี่ยเรื่องการทำบุญต่างๆเนี่ยผมก็ ติดมาจากคุณสรพงษ์ชาตรีเหมือนกันนะครับในการให้ให้เท่านั้น ให้การเป็นการเอ่อเรียกคุณค่าของชีวิตคนเนี่ย คือน้อมตนลงไปรับใช้สังคม ไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราช่วยได้ยื่นมือไปช่วยมีคำขวัญของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีผมเก็บไว้เก็บไว้นะณทุกวันนี้เลย ขึ้นใจผมมากเลยแต่ผมจำไม่ได้ ขึ้นใจผมมาทุกวันนี้ คำขวัญของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีผมจะอ่านให้ฟัง ที่เขาจดจำมาในผมก็จดจำนะแต่นี่รู้สึกว่าครั้งนี้ผมเบลอเรื่องแตงโมไปนิด <laughs> ก็เลยจำอะไรไม่ได้ <coughs> พี่เอกคือคือคือ เขาจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ คติประจำใจของเขา
คติพจน์หรือว่าเออ
อ่าประมาณนั้นนะคือรักและซื่อตรงต่อหน้าที่ ภักดีกตัญญู เชิดชูพุทธศาสตร์ ให้โอกาสแก่สังคม นี่ครับ
นี่คือตัวพี่เอก
ตัวพี่เอกสรพงษ์ที่เขียนเอาไว้เลย
อืม
ข้างฝาผนังติดเอาไว้เลยแล้วก็ลงด้วยสรพงษ์ชาตรี
อืม
นี่ครับสี่คำนี้ คือเหมือนกับถ้าเป็นยาก็ครอบจักรวาล ครบหมดเลย ครบหมดเลยเคารพในการทำงานของตัวเองเคารพหน้าที่ เคารพเชิดกตัญญู แล้วก็ศาสตร์ เชิดชู พุทธศาสตร์ ช่วยเหลือสังคม ครบหมด
เราก็ทำทำตามหมด
ใช่ถ้าชีวิตพี่เอกทุกวันนี้ที่จนกระทั่งจนกระทั่งมีชีวิตอยู่จนกระทั่ง จากไปเนี่ย คือเขาทำตามที่เขาอันนี้หมดการแสดงทุกคนก็รู้
อืมโหระเบียบ
ไม่มีใครเกินเขาอยู่แล้วเรื่องรางวัลต่างๆเรื่องการตรงต่อเวลา
อ่า
เรื่องอะไรไม่ว่าจะรับบทไหนเขาต้องรับผิดชอบเรื่องบท ของเขาในการในในการที่รับบทนั้นๆนะครับกตัญญูคุณก็รู้ใช่ไหมครับอย่าง
อืม
เสด็จ เสด็จท่าน
ท่านเรียกเมื่อไหร่ต้องก็ไปไม่มีปฏิเสธนะ
ถูกต้องครับจะไม่มีปฏิเสธใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คือกตัญญู
ให้บทอะไรก็เอาแต่
เชิดชู พุทธศาสตร์ศาสนาเห็นไหมพี่เอกอุ้มชูทุกอย่าง
ทุ่มทั้งตัว
วัดไหนต้องการอะไรวัดไหนขาดเหลืออะไรพี่เอกสรพงษ์จัดการให้ตลอดเวลาไม่มีใครรู้พี่เอกทำโดยที่แบบไม่ต้องมาเอานักข่าวมาตามถ่ายนู่นนี่นั่น ทำเงียบๆแบบวัดนี้สิบล้านวัดนี้ห้าล้านวัดนี้ คือทุกคนรู้และตัวเองก็มาสร้าง พระพุทธสมเด็จพระจันทร์โต สร้าง ในที่แบบไม่มีสตังค์ แต่อยากจะสร้าง
อืม
ในราคาสมมุติว่าเขาคิดคำนวณมาแล้วประมาณสองร้อยกว่าล้าน อ้าวยอม คิดว่า ถ้าลงมือทำปุ๊บเดี๋ยวเงินจะมาเองเดี๋ยวท่านประธานมาให้แล้วก็จริงๆ สร้างภายในปีเดียว สองร้อยกว่าล้านหมดไม่มีหนี้สิน คุณคิดดูดิมีใครทำได้
เออ ซึ่งเราจากเราจากเอาง่ายๆนับจากศูนย์เนี่ยศูนย์บาทไม่
ก็ใช่ไงครับใช่ศูนย์บาทคือไม่มีแต่
เออ
อยากจะทำ ก็ทำปุ๊บมันก็หลั่งไหลหลั่งไหลเข้ามาคนมาเต็มวัดโอ้บริจาคนู่นนี่นั่นจนกระทั่ง สำเร็จและนี่ตั้งใจอีกอย่างหนึ่งคือพระนอน กำลังเริ่มแปลนเริ่มก่อสร้างเริ่มไม่ได้เริ่มก่อสร้างเริ่มวาดโครงต่างๆอะไรเป็นแพทเทิร์นออกมา แต่ยังไม่ได้ลงมือทำเพียงก็เสียชีวิตไปก่อนนะครับ
เราก็จะสานต่อ
จะสานต่อไหม
<laughs>
<laughs> ยังไม่รู้ทุนเลย
ก็อาจจะ แบบเป็นเป็นสะพานเชื่อมไงเออใช่ไหม หาหาคนที่มีจิตจิตศรัทธาเหมือนกัน
อืม ก็ก็เดี๋ยวน่าน่าจะมีนะน่าจะมีคนที่ ศรัทธานะผมว่ามันเกิดจากศรัทธาศรัทธาเนี่ยมันต้องมีสติและปัญญาควบคุมด้วยนะ
อ่า
จะศรัทธาด้วยความเชื่อโดยแบบงมงายไม่มีสติไม่มีปัญญาเนี่ยก็ถือว่าศรัทธาด้วยยังงมงายแต่ถ้าศรัทธามีปัญญามีสติควบคุมในสิ่งที่มันเป็นไปได้และสิ่งที่มันถูกต้องและสิ่งที่เป็นคุณงามความดีอันนี้คือศรัทธาจริงๆอ่าอันนี้คือศรัทธาจริงๆนะครับ
งมงายเออ อืม อ่า
คืออยากจะบอกว่าการที่งมงายเชื่ออะไรต่างๆโดยที่คุณไม่ฟังเหตุผลอะไรของคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่ศรัทธาอะไร อันนั้นมันเป็นอารมณ์ของคนเอง
อืมคือเชื่อก็ได้แต่ว่ามันมันต้องมีสติใช่ไหม
ใช่
พิจารณาเหตุและผล
เป็นไงบ้าง
อ่าครับครับผม
โอ้ทำงานดีมาก
ครับครับ
เอาเวลาที่ไหนพักผ่อนเลยโยม
ไม่คงใครได้พักผ่อนเลยครับ
อืม
ดูตาผมสิครับไม่ได้พักผ่อน
แต่ปฏิบัติดีมาก
สุขภาพแข็งแรงนะพี่ครับครับผม
ปฏิบัติดีมาก แล้วเป็นไงบ้างสรุปแล้วจะจบยังไงอ่ะ
จบก็คงอุบัติเหตุครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ตอบง่ายที่เฉย
ครับอย่าไปขัดอะไรเขาเลยฮะ
ไม่ไม่คือถามเฉย